ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ปั๊ม 81 นะครับ ให้กับลูกค้านะครับพี่ ใส่ปั๊ม 81 แล้วก็ ตัว หูจับกระจกแต่งนะครับพี่เพราะว่าตัว 81 เนี่ยมันจะไม่มีลูกเล่นแบบนี้นะครับ จะไม่มีติดกับตัว จับหูกระจกแบบนี้มันจะไม่มีอยู่นะครับพี่เราก็ต้องมาเสริมตัวนี้เอานะครับ เพื่อจะได้มอง เห็นกระจกหลังนะครับ หรือว่าใส่กระจกหลังแทนนะครับพี่ลักษณะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาใส่กระจกให้ดูเราใช้เป็นของแท้ยามาฮ่านะครับพี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับกล่อง ลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่ เวลาผมใส่กระจกแล้วลักษณะกระจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่เห็นไหมสวยๆนะครับสำหรับรีดวาล์วตัวนี้เราเขียนตั้งเบิกลูกค้าไปนะครับพี่แล้วทีเนี้ยผมมาดูไอ้ตัวเนี้ย ผมก็เลยว่าเปลี่ยนของแท้ไปให้ลูกค้าดีกว่าเพราะว่าของเก่าอ่ะลูกค้าอาจจะมีแบบ อาจจะมีคล้ายๆแบบยังไงอ่ะ อาจจะมีแตกลายงาบ้างอะไรบ้างตรงเนี้ย ลักษณะเนี้ยผมก็เลยซื้อเปลี่ยนให้ลูกค้าไปดีกว่าแล้วค่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้เบิกเงินลูกค้านะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ยางผมก็เลยว่าซื้อเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยดีกว่าเพราะว่า ถ้าตัวนี้รั่วหรือว่าตัวนี้รั่วเนี่ย รถอาจจะสตาร์ทติดยากนะครับพี่อาจจะไม่ติดเลยประมาณนี้นะครับผมก็เลยว่า เราสามารถใส่ให้ลูกค้าไปก่อนดีกว่านะครับพี่ซื้อให้ลูกค้าไปก่อนนะครับ2ตัวนี้นะครับพี่ที่ผมซื้อเปลี่ยนให้นะครับส่วนน็อตพวกนี้นะพี่น็อตพวกนี้ผมจะใช้เป็นน็อตหัวเลสนะครับเป็นหัวเลสตัวนี้จะต้องเป็นเฉพาะหกเหลี่ยมเท่านั้นนะพี่เพราะว่ามันจะเป็นแหวนในตัวนะครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นเลสแท้เลยนะครับพี่ ของนักคมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขันน็อตทั้ง4ตัวเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ ตอนนี้เราก็ประกอบฝาข้างให้กับลูกค้านะครับพี่ตัวนี้เราใช้เป็นของแท้นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งโคตรแพงเลยนะพี่เหยียบ200เลยนะประมาณ200กว่าบาทเลยแหละเพราะว่าทำไมมันถึงแพงเพราะว่าตัวมันจริงๆอะ100กว่าบาทแล้วก็มันจะมีค่าจัดส่งอีกนะพี่มันก็จะเลยราคาสูงนะครับ ใส่ร่วมกับใครไม่ได้เลย ร่วมกับ RXZ ก็ไม่ได้ VR ก็ไม่ได้นะครับแต่พวก VR RXZ จะราคาเบากว่า ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่ ลักษณะเวลาใส่แล้วก็อยู่ประมาณนี้เราก็จะมาทำตัดสายทั้งหมดมี2สายนะพี่จะมีสายลักษณะนี้1นะครับเป็นสายอัตลุปนะครับแล้วก็จะเป็นสายแบบนี้1ก็จะเป็นสายอัตลุปเล็กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ตัดขยายแต่ถ้าใครหาอยู่ สามารถมาแบ่งซื้อได้นะมาแบ่งได้นะพี่เพราะว่าผมมีเยอะมาแบ่งซื้อกันได้ เวลาเราใส่แล้วนะพี่มันก็จะเกิดลักษณะนี้นะครับมีสายเล็กกับสายใหญ่นะครับพี่เห็นไหมพี่ใส่กันแบบนี้เลยนะครับต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะถึงจะประกบฝาข้างได้แต่ถ้าเราประกบฝาข้างแล้วเราจะมายัดใส่ทีหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากเลยทีเดียวนะครับพี่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำสีฝาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมได้ใส่ประเก็นให้กับลูกค้าแล้วที่เป็นประเก็นแท้นะครับเป็นประเก็นดำนะครับพี่ก็ก่อนที่ผมจะประกอบฝาเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนซิลปั๊ม 2T นะครับพี่แกนปั๊มนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัดรอบนะพี่เฟืองวัดรอบจะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะมาทำการใส่ซิลตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับมาดูกันครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นซิลแกนปั๊มนะครับพี่ เวลาเราใส่ปั๊มก็ลักษณะนี้นะครับใส่แกนปั๊ม นี่นะครับพี่ประมาณนี้นะ ก็ได้ใส่ซิลแกนปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถหมุนได้นะครับพี่ สามารถหมุนได้และสามารถขยับให้ตัวได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่มาเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันครับ นี่นะครับซิลที่เราใส่เข้าไปนะครับสวยๆนะครับพี่หมุนลื่นๆนะครับพี่ลักษณะนี้เลยมีแค่นี้นะครับพี่ ในตัวนี้นะครับมาแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาใส่ อันนี้กันนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับพี่ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับฝาข้างเดี๋ยวเรามาไล่น็อตก่อนแล้วเรามาใส่ พวกนี้ก่อนนะครับพี่มาใส่พวกมาใส่ซิลนะครับใส่ซิล ไล่น็อตไล่น็อตไล่น็อตกันครับมาดูกันครับตรงนี้ผมก็ได้ทำการใส่สายระบายความร้อนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับพี่ มาส่องดูมาดูตรงไหนที่ไล่น็อตได้เราก็จะไล่ให้นะครับ คืออย่างนี้แต่ตัวเนี้ยผม จะใส่ตัว หกเหลี่ยม น็อตหกเหลี่ยมเลสธรรมดาไปให้ก่อนนะครับเพราะว่าที่ผมสั่งมาเนี่ย มันสั้นนะครับพี่มันสั้นกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่สั้นนะครับพี่เห็นไหมจริงๆอ่ะมันจะพอดีเลย แต่อันเนี้ยเรามาแปลงเป็นคลัตช์ JR นะครับ เรามาแปลงเป็นคลัตช์ JR มันจะต้องมีตัวจับสายคลัตช์นะครับพี่มันก็จะยาวกว่านะครับพี่ลักษณะยาวกว่าเนี่ยมันก็ทำให้น็อตตรงเนี้ยใส่ไม่ได้นะครับผมก็จะทำการใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อน็อตที่ความยาวขนาดนี้มาให้นะครับพี่ เพราะว่าผมจะต้องล็อกก่อนนะครับล็อกตำแหน่งทำตำแหน่งไว้ก่อนนะครับพี่ ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ พี่ดูหัวตัวนี้นะครับหัวตัวนี้มันจะเป็นหัวล่มนะครับพี่มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นแหวนไปในตัวนะครับพี่มันจะไม่มาใส่ด้านนี้ได้นะครับตัวเดียวแค่นั้นนะครับตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะมาขูด นะพี่เห็นไหมมันจะมาขูดสีเรานะครับผมก็จะต้องทำเป็นน็อตตัวนี้1ตัวนะครับพี่ใส่น็อตตัวนี้ไว้1ตัวสำหรับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับนอกนั้นเราไล่ให้หมดนะครับพี่โดนข้างล่างนะครับ เป็นน็อตแบบนี้หมดนะครับเป็นน็อตหัวมะเฟืองหมดเลยนะครับพี่ พวกนี้เราก็จะทำการใส่น็อตไปให้ก่อนนะครับพี่ งานช้าหน่อยนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับงานช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดทำสีให้ลูกค้าพี่ติดทำเครื่องด้วยนะครับตอนนี้กำลังทำเครื่องรถให้กับพี่ปทุมด้วยของจังหวัดปทุมด้วยนะครับพี่ แล้วก็วันนี้พอรออะไรคันนี้ด้วยอะไรมาปุ๊บผมก็ซัดปั๊บเลยนะครับพี่ เดี๋ยวว่างจากตรงนี้ไปเดี๋ยวผมก็จะไปยกเครื่องขึ้นให้อีกคันนึงนะครับ ลักษณะนี้นะครับพี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ซินตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะพี่สำหรับซินนะ ซินตัวเนี้ยจะต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ซินนะครับพี่ใส่ซินตัวนี้1ตัวใส่ซินตัวนี้1ตัวนะพี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาตั้ง mark เวลามันขับเคลื่อนเขาเรียกว่าไงตำแหน่งของการบีบคลัตช์นะพี่ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับพี่ๆโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่คันสตาร์ทหลบท่อนะครับพี่ เพื่อไม่ให้จังท่อหรือว่าให้ท่อเป็นรอยนะครับ เนี่ยพี่เวลาเรากระทืบลงมานะ เห็นไหมพี่ ไม่มีจังเลยเห็นไหมครับ เด้งขึ้นไปปกตินะครับพี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่สายวัดรอบนะพี่ใส่สายวัดรอบแต่งสายคลัตช์นิดหน่อยนะครับพี่ มาใส่คาบูใส่ประกับคันเร่งกันครับพี่มาชมกันครับ สายวัดรอบนะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ นี่นะครับ เอาสายไม้มาใส่วัดรอบไม่ได้นะพี่บอกให้ บางคนเห็นตรงนี้มันเหมือนกันนะบางคนเห็นตรงนี้มันเหมือนกันล่อมาใส่เลยบางคนนะใส่ไม่ได้นะครับพี่ เอ๊ะทำไมโทรมานะลงทำไมพี่ใส่สายวัดรอบไม่เข้าอ่ะบอกกันเนี่ย ที่ไหนได้ไม่ใช่สายวัดรอบไม่เป็นสายไม้นะครับพี่ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่า ความสั้นความกว้างคนละอย่างกันนะพี่ ทำการล็อกสายวัดรอบก่อนนะครับพี่ เพื่อไม่ให้สายวัดรอบหลุดหรือว่ายังไงนะครับเวลารถมันใช้ความไวนะครับหลุดได้นะพี่ถ้าเราไม่ล็อกอ่ะ มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่หลุดเด้งออกมานะครับพี่มันทำการให้มันแบบว่า ให้แบบวัดรอบไม่หมุนอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเคลื่อนตัวได้อะไรประมาณนี้นะเราก็ล็อกไว้ก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นสายคันเร่งนะครับพี่สายคันเร่งนะครับเราร้อยลักษณะนี้เลยนะพี่ ร้อยมาลักษณะนี้เลยตอนนี้นะครับพี่ผมก็ได้ทำการใส่ สายคันเร่งนะครับแล้วก็ใส่สายวัดรอบขึ้นมาแล้วก็นี่นะครับพี่ ตรงนี้ผมหามให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะต้องมีนะพี่เพื่อความสวยนะครับตัวดำๆเนี่ยตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือจะเป็นกระปุก2ทีนะครับเป็นของยามาฮ่านะพี่ ก็ถือว่าเกรดดีเลยแหละก็เหมือนกับแท้นี่แหละพี่นี่นะ นี่นะครับพี่ นี่นะครับกระปุก2ที่นะครับพี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตาแมวนะครับตาแมวเนี่ยเราแกะเลย เราแกะมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแกะมาแบบนี้เลย แกะมาเสร็จปุ๊บนะครับเราวางตำแหน่งก่อนนะครับพี่ เราวางตำแหน่งก่อนเลยพี่ เราวางตำแหน่งให้ได้ก่อนนะพี่นะ เราวางตำแหน่งแบบนี้นะพี่เห็นไหม วางตำแหน่งแบบนี้แล้วตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ลูกยางนะพี่ นี่เลยพี่ ทำการทากาวพิเศษนะครับ นี่นะพี่ทาไปเลยนะครับ กาวตัวนี้ทำไมไอ ซินใหม่แท้ๆทำไมจะต้องทากาวนะครับซินเนี่ยมันมีวันหมดอายุนะพี่ ผมเคยซื้อมาแล้วนะเคยซื้อแบบเนี้ยแล้วก็ใส่ให้ลูกค้าไปเลยนะ โอ้โหพี่ไม่เท่าไหร่ละรั่วเลยแป๊บแป๊บรั่วแป๊บแป๊บรั่วแก ถ้าเขาทำแบบว่าไม่มีตาแมวก็คงจะดีนะครับพี่ ก็คือทำเป็นแบบว่า หล่อมาเลยพี่หล่อตัวเนี้ยหล่อมาเป็นสีใสอะพี่แล้วก็ปิดตัวนี้ไปเลยพี่ไม่ต้องมีตรงตาแมวและอะไรประมาณนี้พี่ผมว่านะ มันจะดีกว่า เพราะว่ามันทำให้รั่วพี่มันทำให้รั่ว เดี๋ยวถ้าเราทำการทากาวเสร็จนะพี่ เราก็ทำการหมุนนะครับพี่แล้วเราก็มาเช็ดขอบกาว นี่นะพี่ลักษณะนี้นะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะพี่ ตำแหน่งตัวตั้งนะพี่ตำแหน่งตัวตั้งไม่ต้องไปสนใจมันนะพี่ถ้าเราอัดกาวนะว่ามันจะสูงจะต่ำเพราะว่ามันต้องขึ้นมาพร้อมกับกาวพี่มันต้องขึ้นแบบ เราจะคล้ายๆแบบว่าเราจะไปนั่นไม่ได้ไอเกตรงเนี้ยเราดูลักษณะตรงนี้เอาแล้วกันนะพี่ดูลักษณะน้ำมันเรามีมากมีน้อยแค่นั้นนะครับพี่ส่วนไอเกตัวเนี้ย ไม่ต้องไปกังวลมาแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเราอัดกาวไว้นะครับพี่มันจะต้องหมุนมาตามกาวเพราะว่าเราต้องอัดให้มันแน่นนะครับพี่ประมาณนี้นะครับถ้าเราอัดไม่แน่นมันก็เกิดอาการรั่วได้อีกนะครับพี่มันจะซึมขอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกยางนะพี่ลูกยาง ถัง2ทีนะครับเราต้องเปลี่ยนลูกยางนะพี่ นี่นะครับมันจะมีตัวปิด1ตัวนะครับพี่ แล้วก็มีตัวนี้1ตัวนะครับ ตัวนี้ไว้ทำไมตัวนี้จะเป็นเกวัด นะครับตัวนี้จะเป็นเกวัดเดี๋ยวจะเอาของเดิมมาใส่นะครับพี่ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ทำกระปุก2ทีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะมาประกอบกล่องกรองนะครับกรองอากาศตัวนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนให้นะพี่เป็นของยามาฮ่าเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะพี่จะได้หายใจคล่องๆหน่อยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยพี่ตัวเนี้ย ของยามาฮ่าหมดนะครับ นี่นะครับพี่ มีประมาณนี้นะครับ อันไหนที่เราเขียนรายการไปเราเบิกนี่คือเราเบิกหมดนะครับพี่ไม่เคยเอาของเก่ามาใส่ให้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นสายรัดสายรัดก็แท้เลยนะพี่ใส่ของแท้ให้นะครับนี่ครับสายรัดแบตเตอรี่นะครับพี่ นี่นะครับพี่สวยๆครับ พอดีผมใส่น็อตให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับน็อตใหม่นะพี่แต่ว่าอาจจะยาวนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน็อตตัวสั้นเราหมดพอดีเลยนะครับพี่ อาจจะยาวไปบ้างนะครับ ใส่กรองอากาศให้เรียบร้อยนะครับพี่ ประกบฝาข้าง ลักษณะนี้ครับ นะครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ กล่องกรองอากาศเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ใส่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาบูใหม่นะครับแท้มิคุมินะครับพี่สาย ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าสาย ลีดวาล์วสายอะไรพวกเนี้ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับพี่มียกเว้นตัวนี้นะครับใช้เป็นของเดิมนะครับเพราะว่ามันยังไม่รั่วนะครับพี่ ลักษณะนี้นะครับ ใส่ให้ครบเลยครับพี่ก็จะมีหัวเทียนนะครับที่เราจะเบิกใส่ให้ลูกค้าใหม่นะครับพี่หัวเทียนใหม่นะครับ ใส่ให้ครบนะครับพี่ แล้วก็รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวเนี่ยตัวนี้กระพริบไวอยู่นะครับพี่ไม่ได้ช้านะครับ นะครับพี่ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะใส่ให้ครบเลยนะพี่เราก็ จะทำการใส่ให้ครบหลายๆตัวนะครับพี่อันนี้เราใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อให้ลูกค้าดูก่อนนะครับพี่ว่าเราทำรถลูกค้าเนี่ย ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับพี่ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสายคลัตช์นะครับ วิธีร้อยแบบนี้เลยนะพี่ แล้วเราก็ตั้งเอาความที่แบบเราชอบนะพี่เอาความที่เราแบบเราชอบเฮ้ยตรงเนี้ยเบามือละตรงเนี้ยแข็งละอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็ชอบแข็งบางคนก็ชอบอ่อนนะพี่ลักษณะนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับระดับสายคลัตช์เป็นที่เรียบร้อยนะครับคลัตช์ก็นิ่มๆนะครับพี่ นะครับใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้อาจจะมีขยื่นบ้างนะครับเพราะว่าเรายังล็อกไม่สนิทนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน อะไรนะเปลี่ยนน็อตอยู่แล้วนะครับพี่เห็นไหม นะ ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆครับพี่ผมกำลังจะเปลี่ยนไฟหน้าให้กับลูกค้านะครับตรงนี้เราซื้อมาเป็นของเกรดธรรมดานะพี่ก็คือของเทียมนี่แหละเนาะเราซื้อมานะครับพี่เราซื้อมาเราอยากจะได้แค่เฉพาะตัวโคมมันนะครับพี่ตัวโคมมันแล้วก็ตัวกรอบหลังแค่นั้นนะครับส่วนไฟตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราซื้อเป็นของแท้มานะครับพี่ มันแตกต่างกันยังไงนะครับพี่ ของแท้กับของเทียมมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูครับ นี่นะพี่ เลนส์มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับพี่เห็นไหมมันจะมีตีตานะครับพี่ นี่นะครับมันก็จะมีคำว่ายามาฮ่านะครับพี่แต่ละระดับช่องไฟเนี่ย ตัวนี้คือไฟมันจะกลมกว่า ตัวนี้ไฟมันจะบานกว่าบานออกข้างทางมั่งอะไรมั่งแต่ตัวนี้มันจะโอเคกว่าประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ทำการใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยครับเป็นของแท้นะครับตัวนี้เป็นของ ไม่แท้นะครับพี่ ก็ ตัวนี้ ลักษณะของมันก็คือที่ผมได้ใช้มันนะ ที่ผมได้ใช้มันลักษณะมันก็คือมันบานออกข้างนอกพี่ มันบานออกข้างนอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ ไฟที่เรามองข้างทางกันเนี่ยมองข้างทางมองถนนกันเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนพี่ มันไม่ค่อยชัดเจนมันจะไปข้างหลังมันจะไปข้างหลังหมดเลยมันจะไปออกข้างๆออกข้างๆถนนนะครับแต่ตัวนี้มาผมว่ามันคงจะเกาะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อาจจะเกาะถนนหรือว่ามองเห็นได้ชัดกว่านะครับพี่ประมาณนี้ครับผมก็ได้ติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟหน้าสวยๆครับตัวนี้จะเป็นปั๊ม 2T นะพี่ตัวนี้ผมกำลังไล่เปลี่ยนซิลนะครับไล่เปลี่ยนซีลทุกตัวเลยนะครับคือมันเป็นของแท้ติดรถมานะครับพี่คือที่เราทำการเปลี่ยนซีลเนี่ยเพื่อไม่ให้มันหยดมันย้อยหรือว่าให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะครับพี่ หลักๆเลยผมไม่อยากให้มันหยดมันย้อยแค่นั้นเองครับผมก็เลยกำลังเปลี่ยนซีลให้นะครับพี่ ทุกตัวเลยครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบ เขาเรียกว่าปั๊ม 2T นะพี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะพี่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับพี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ มาดูวิธีการใส่กันหนึ่งตัวนะครับผมใช้เป็นประเก็นแท้นะครับตรงนี้ไม่ต้องทากาวนะพี่ เนี่ยตรงนี้ขอให้หน้าเรียบๆนะพี่ขอให้หน้าเรียบๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปลักษณะนี้นะครับพี่ ยัดเข้าไปลักษณะนี้เลย น็อตจะต้องใช้น็อตลักษณะนี้เท่านั้นนะพี่ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขันน็อตเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราใส่สายเนี่ยเราก็มาเร่งคันเร่งดูนะครับ เนี่ยไม่ใช่ดูมือตรงนี้นะที่ดูมือ มันจะไม่มีช่องฟรีนะครับ สามารถถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตั้งลักษณะนี้นะพี่ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่สายปั๊ม2ทีนะครับพี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นมาข้างบนนะครับพี่ผมตัดแต่งสายให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้จริงๆแล้วนะครับพี่ อันนี้จะเป็นทับทิมนะครับ จริงๆผมได้เขียนเบิกลูกค้าแค่ตัวทับทิมตัวนี้นะครับพี่ ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นสายรัดด้วยนะครับ ที่ผมซื้อมาให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ด้วยที่เป็นของใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่าของลูกค้าเนี่ยผมดูแล้วนะครับพี่ นี่นะครับเป็นของใหม่นะครับพี่ นี่นะครับ ของลูกค้าเนี่ยมันจะมีรอยฉีกตรงนี้นะครับพี่ ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ เฉพาะชุดนี้ก็400กว่านะพี่